สวัสดีครับน้องเปาวุ้นจินสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับน้องเปาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเปาบุญจิ้นค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ มาตามแบบด่วนอีกครั้งหนึ่งครับ วังเมื่อวันก่อนครับ FC ฝันเห็นปู่พญานาคเนาะ
ครับ
พญานาคมาบอกเลขครับท่านผู้ชม มาเมื่อนี้ฝันอีกแล้วว่าสันฝันแนวไหนครับ
ฝันแนวผมกำลังไป เหี่ยวครับผมก็เห็นผู้เฒ่าครับ เป็นผู้ชายครับอยู่ ต้นกล้วยครับ
ผู้เฒ่าผู้ชายอยู่ต้นกล้วย
ครับแล้วก็ย่างมาบอกเลขครับ
ยางมาบอกเลขเลย
ครับ
ผู้เฒ่าเป็นลักษณะแนวไหนครับ
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายเฒ่าแห้งบ่ครับ
ครับ ผมสีขาวนำครับ
สุ ผมสีขาว ผมงอกเลย
จากนั้นก็โตสูงครับ
ครับ ไปลุกขึ้นมาเหี่ยวนี่อยู่ภายในบริเวณบ้านเฮาบ่ครับ
ครับ
เพิ่นบอกเลข2ตัวหรือ3ตัวน้องเปาวุ้นจินครับ
สามตัวครับ
3ตัวเลย
ครับ
เพิ่นบอกกับบักลาแนวไหนครับ
บอกว่า
เพิ่นบอกแนวไหน
356
356
ครับ
ผมยินชัดเจนเลยบ่ครับนี่
ครับ
เอาก็ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเด็กน้อยบริสุทธิ์ครับ FC วังหันก็เห็นพญานาคออกมาจากต้นกล้วยที่บ่ครับ
ครับ
เห็นเลขในต้นกล้วย
อืม
ครับ
เป็นตัวเลข507เนาะ
ครับ
บาดนี้ผู้เฒ่าตัวนี้ก็ออกมาจากต้นกล้วยอีก
ครับ
สงสัยเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ เอาสาวหนิงพารวยท่องมีสามดาวบาวท่องพูน
ค่ะ
ถามเบิ่งครับสอบถามน้องนะครับ
ค่ะ เพิ่นมานี่เพิ่นได้เว้าหยังกับบักหลาบ่
ได้ครับ
เพิ่นว่าจั่งใด
เขาก็เขียนเลขใส่มือผมครับ
เขียนเลขใส่มือพร้อม
อืม
ครับ
เขียนตัวใดตัวที่บอกมานี่บ่
ครับ
อืม เพิ่นได้เว้าหยังกับบักหลาอีกบ่
ได้ครับ
เพิ่นว่าจั่งใด
อ่ะ เอาไปให้แม่เบิ่งเด้อบักหล้า
อืมค่ะเอาไปให้แม่เบิ่งเด้อบักหลา
อืม
อืม
น้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะครับ FC
ครับ เพิ่นก็อยากอายแหน่เตรียมกล่องแหน่เนาะครับ
ครับ แม่เพิ่นโทรมาแบบด่วนว่าซั่น
ครับ
มาอีกแน่ว่าซั่นฝันอีกแล้วว่าซั่นลูกฝันอีกแล้วว่าซั่นครับ เด็กน้อยมีจิตอันบริสุทธิ์ครับท่านผู้ชมมักสิมีสิ่งลี้ลับมาสัมผัสเนาะครับเนาะ นี่ล่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมคันถ้าชื่นชอบมักเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับคันถ้ากับบ่มักก็บ่เป็นหยังเพื่อเป็นแนวทางดีๆครับท่านผู้ชม กับน้องเปาบุญจินของเฮาครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับน้องเปาบุญจินครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องเปา
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้อง
บุญจิต
น้องเปาบุญจิ้นค่ะ
เปาครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องเปาบุญจิ้นค่ะ น้องเปาบุญจิ้นนี่ ไปตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นลุกมาเงียวกลางคืนเพิ่นว่าลามาพ้อผู้เฒ่ายืนอยู่ต้นกล้วย เพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นก็คือผีเจ้าที่ค่ะท่านผู้ชม บอกเลขน้องเปาบุญจิ้นเนาะค่ะ356ให้ไปบอกแม่เด้อเพิ่นว่าค่ะ ให้ไปบอกแม่ให้แม่ซื้อเอาเพิ่นว่าค่ะ บอกน้องเปาบุญจินแนวนี้เนาะค่ะน้องเปาบุญจินเพิ่นมาเว้าสู่ฟังแบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ คลิปแรกของน้องเปาบุญจินเพิ่นก็ให้ตัวเลขมา507เนาะค่ะ เห็นเลขในต้นกล้วยคือกันค่ะเลข3ตัว507เนาะค่ะ ส่วนเลข2ตัวก็คือ94 94เลขตีจากฝันค่ะ เพราะว่าน้องเปาบุญจินนี่ เพิ่นฝันเนาะค่ะ คลิปแรกเพิ่นฝันว่าพญานาค พาเพิ่น ไปเอาเลขอยู่ต้นกล้วยเนาะค่ะซี้ให้เบิ่ง เห็นเลขตัวแดงจึ่งครึ่งเพิ่นว่า507ค่ะ เป็นเลขที่พญานาค สี่หัวบอกเนาะค่ะพญานาคมีสี่หัวบอกเพิ่นว่าในคลิปแรกค่ะ และคลิปที่สองนี่ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่าผีเจ้าที่เนาะค่ะผีเจ้าที่เพิ่นบอกเลข สามโตวเลยค่ะ356 356ให้ไปบอกแม่เด้อเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนาะค่ะของน้องเปาบุญจิน ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องเปาบุญจินเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ